มืดแท้ งานบ่ทำ พากันนั่งเหลี่ยมหน้าเหลี่ยมหลังอยู่นี่ บ่มีการทำการทำงานหยังเลย แดดก็บ่ร้อน บ่ร้อน แต่ว่าแดดคักอยู่
มื้อนี้เย็น มื้อนี้เป็นเย็นเย็น
อืม
ลมเย็นเย็น
เย็นแต่เช้าแล้ว
เย็นคือจั่งแบบตอนมันจะเข้า ไอ้นั่นน่ะ ช่วงหน้าหนาวอะ เย็นนั้น
อืม ยังอีกเฮ้าหนึ่งพี่น้อง เซาเมื่อย ชิลชิลสบายสบายมื้อนี้
ไผ ไผว่า
เขานี่ว่า ยังเฮ้าหนึ่ง ตีกินทางห้าโมงแลงก็แล้วตั่ว
เป็นหยังคือต้องตีกิน
ฮ้าย สบายเนาะ แล้วหั้นก็
กะว่าจั่งซี้บ่ได้ เป็นหยังคือต้องตีกิน
มื้ออื่นจั่งย่างเด็ดแหนง เด็ดแหนงแล้วสิไปลงเชือกอยู่แปด
บ่ทันพอเด็ดบ่ม่วนนี่
มื้อฮื้อ มื้อฮื้อจั่งเด็ด
นั่นเห็นบ่ พิรี้พิไล
ฮ้าย เชื่อแล้วนะ สำบายใจโลดมื้อนี้
เซาถ่าย